สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอ้อมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องของหรม.และครน.ค่ะ เรื่องแรกของหน่วยนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของตัวประกอบและการแยกตัวประกอบนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้มีอยู่ 4 เรื่องที่นักเรียนต้องเรียนนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ เรื่องที่2นะคะจำนวนเฉพาะ เรื่องที่3นะคะตัวประกอบเฉพาะ และเรื่องที่4นะคะ <coughs> การแยกตัวประกอบนะคะ อุปกรณ์สำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม1นะคะ ดินสอนะคะ แล้วก็กระดาษทดนะคะ เรื่องแรกเรื่องนี้ที่เราจะต้องเรียนกันก็คือเรื่องของตัวประกอบเฉพาะนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ อธิบายความหมายของตัวประกอบเฉพาะได้นะคะ หาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่กำหนดให้ได้นะคะ แล้วก็นำความรู้เกี่ยวกับตัวประกอบเฉพาะไปใช้แก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้นะคะ ตัวประกอบเฉพาะคืออะไรนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าตัวประกอบ บางคนอาจจะได้ยินคำว่าจำนวนเฉพาะมาแล้วนะคะ เราเอาความหมายของทั้งสอง ความหมายมารวมกันกลายเป็นตัวประกอบเฉพาะนะคะ ตัวประกอบของจำนวนนับ ก็คืออะไรคะ จำนวนที่หาร จำนวนนับที่หารจำนวนที่กำหนดให้ได้ลงตัว เราเรียกว่าตัวประกอบของจำนวนนับ ส่วนจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มากกว่า1นะคะ มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และตัวมันเองนะคะ ส่วนตัวประกอบเฉพาะก็หมายความว่าตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ไปดูตัวอย่างการหาตัวประกอบเฉพาะนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะหาตัวประกอบเฉพาะของ 12 นักเรียนต้องหาตัวประกอบของ 12 ก่อน อะไรที่หาร 12 ลงตัว เราเรียกว่าตัวประกอบของ 12 นะคะ วิธีการคิดของคุณครูก็คือ ตัวที่จะหาร 12 ได้ต้องคูณกันแล้วได้ 12 อย่างเช่น 1 กับ 12 คูณกันแล้วได้ 12 เพราะฉะนั้น 1 กับ 12 ก็ต้องหารก็ต้องเป็นตัวประกอบของ 12 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คูณกันแล้วได้ 12 ย่อมเป็นตัวประกอบของ 12 นะคะ ก็จะมี 1 2 3 4 6 12 นะคะ นักเรียนเรียนจำนวนเฉพาะผ่านมาแล้ว จำนวนเฉพาะก็คืออะไรคะ จำนวนที่มากกว่า 1 และมีตัวประกอบเพียง 2 ตัวนะคะ1ถึง100 มีตัวประกอบมีจำนวนเฉพาะ 25 จำนวน นักเรียนจำได้ไหม ถ้านักเรียนจำได้ นักเรียนก็จะรู้ว่าตัวประกอบเฉพาะของ 12 มีแค่ 2 กับ 3 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวประกอบเฉพาะของ 12 คือ 2 กับ 3 นะคะไปดูอีกตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวประกอบของ 20 นะคะ อะไรบ้างที่หาร 20 ลงตัว หรือว่าคูณกันแล้วได้ 20 ย่อมเป็นตัวประกอบของ 20 นะคะ ก็จะมี 1 2 4 5 10 20 ใช่ไหมคะ ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะก็จะมีอะไรคะ 2 กับ 5 นะคะไปดูอีกตัวอย่างค่ะ 50 นะคะ อะไรที่หาร 50 ลงตัว หรือว่าอะไรที่คูณกันแล้วได้ 50 นะคะ มีอะไรคะ 1 2 5 10 25 50 นะคะ1คูณ50 เป็น 50 2คูณ25 เป็น 50 5คูณ10 เป็น 50 ถูกไหมคะ ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะคืออะไรคะ 5 กับขออภัยค่ะ 2 กับ 5 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 50 ก็คือ 2 กับ 5 แค่นี้เองนะคะดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวประกอบของตัวประกอบเฉพาะของ 45 อันดับแรกนักเรียนก็หาตัวประกอบของ 45 ก่อน อะไรที่คูณกันแล้วได้ 45 หรือว่าอะไรที่หารกันแล้วได้ 45 อะไรที่หาร 45 ได้ลงตัวนะคะ1 3 5 9 15 45 นะคะ นักเรียนถ้านักเรียนจำจำนวนเฉพาะ1ถึง100ได้นะ นักเรียนสามารถตอบได้เลย ข้อนี้ตัวประกอบเฉพาะของ 45 ก็จะมีอะไรคะ 3 ถูกไหม 5 อะไรอีกคะ 15 15 ไม่ใช่ขออภัยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมี 2จำนวนคือ 3 กับ 5 นะคะเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนรู้ความหมายแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในอะไรคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 1 หน้าที่เท่าไหร่คะหน้าที่ 10 และหน้าที่ 11 นะคะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ